ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่ามีร้านอะไรอีกนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงเลยครับแม่ ตามมาเลยครับ
มามามา
ห่วยห่วยห่วย อีหยังนี่อีหยังนี่
น้ำปลาร้าของพี่ไม้ส้มตำแซ่บไหม
โอ้โห ของไม้ไหนครับ
ไม้พี่ลมพรค่ะ
จริงเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะ
ปลาร้าของพี่ไม้พิรมพรนะครับ ยาใจคนจนของเรานี่เองนะครับโอ้โหอันนี้ตำบักหุ่งป่ะครับเนี่ย
ตำบักหุ่งค่ะ
แล้วปกติตำอยู่แถวไหนเนี่ย
ออกทั่วไป
ทั่วไป
โปรโมทสินค้าตัวใหม่ของพี่ไม้พี่ลมพร
อืม
เนี่ย
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกค่ะ
แซ่บป่ะนี่
ปรุงใส่แกง
แซ่บที่แดงแซ่บ
แซ่บแซ่บหลาย
อันนี้ค่ะ
ชิมบอ
ชิมบอ
อ้าวซิมเลยซิมเลยซิมเลยโอ้นี่ไง เรามาดูกันครับท่านผู้ชมว่าปลาร้าของคุณไม้พิรมพรเนี่ยมาปรุงกับส้มตำแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ
แค่ทานก็อร่อยแล้วอ่ะ
อ่ะไม่มีผักนะครับ ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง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  ซิมก่อนซิมก่อน
โอ้ยมันรุนอยู่เนาะแต่มันน่าซิม
ใจเย็นใจเย็น พอเจอพอเจอปลาร้าแล้วสั่น
โอ๊ย
พอเจอปลาร้าแล้วสั่นเลย
สั่นเลยไปเลยค่ะแซ่บค่ะ ของพี่ไม้ค่ะ ใส่ได้ทุกอย่างทำแกงทำหมกทำหอมได้
คือไงนะ
อืมอืม กินปลาร้า
กลมกล่อม
กินปลาร้ากินปูกินมะนาวกินถั่วมันกลมกล่อมเข้ากันโอ้บรรยายไม่ถูกครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอร่อยมากๆครับโอ้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้า อุ้ยทำไมเรา มีรายการการถ่ายทำนี่วันนี้มาช่วย มาช่วยป่ะ
เผือกวานิลาช็อกโกแลตกาแฟสตรอเบอรี่
เหรอเออรถมิตซูบิชิมีไหม
มีแต่บน
อะไรนะครับ เมื่อกี้เห็นไปแวบตรงนู้นนะฮะ
สองอย่างเลย
อ๋อสองอย่างเลยนะอ๋อนี่ก็นำมาช่วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม ไอศครีม
ไข่ทอง
โอ้ไผ่ทองนี่มีชื่อมานานแล้ว
ใช่ใช่
โอ้อร่อยมากๆนะครับอืมอ่าโอเคโอเค
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับไอศครีมไผ่ทองนะครับท่านผู้ชม โอ้ครับ นั่งเฝ้าหม้อเลยนะครับ เนี่ยมันยังไงอะไร
หม้อใหญ่ด้วย
หม้อใหญ่ด้วยนะอันนี้อะไรครับ
น้ำน้ำน้ำลวก
น้ำลวก
อันนี้เย็นตาโฟน้ำซุปอยู่นี่เย็นตาโฟค่ะ
อ๋ออันนี้ยังยังยังไม่พร้อม
ยังค่ะ
อ๋อกำลัง
กำลัง
จัดเตรียม
ค่ะ
นะต้มน้ำอยู่นะมันคืออะไรครับเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟค่ะ
โอ้เย็นตาโฟนะอืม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  เอาละครับ ออกมาตอนนี้นิดนึงนะครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม